ลองจินตนาการดูนะครับว่า จะเป็นยังไงถ้าอดีตที่เคยเกิดขึ้นกับเราทั้งหมด มันไม่ได้จางหายไปไหนเลย
อืม
แต่ถูกบันทึกไว้ในเครือข่ายของกาลเวลา เหมือนไฟล์ข้อมูลขนาดใหญ่ที่รอการเปิดอ่าน หรือที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ รอการแก้ไข
น่าสนใจมากเลยค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยกันถึงแนวคิดที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองของเราที่มีต่อเวลาไปเลยนะครับ โดยจะเจาะลึกเนื้อหาจากหนังสือ Hack เวลา ศิลปะ Rewrite อดีต และลิขิตอนาคตครับ
ใช่เลยค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งเลยว่า เราจะเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์ หรือกระทั่งเขียนความหมายของอดีตขึ้นมาใหม่ได้ยังไง
เพื่อสร้างอนาคตแบบที่เราอยากได้จริง
ถูกต้องค่ะ ซึ่งการสำรวจครั้งนี้สนุกตรงที่มันผสมผสานหลายศาสตร์มาก มีทั้งปรัชญา ทฤษฎีระบบ ภูมิปัญญาโบราณ
ๆ แล้วที่สำคัญคือจะใช้การเปรียบเทียบกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่เราคุ้นๆกันดีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดเหมือนจับวางเลย
โอเคครับ ฟังดูน่าตื่นเต้นมาก งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดคงต้องการการนิยามคำว่าอดีตกันใหม่ก่อนเลย สถานะ
จากเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น ไปเป็นข้อมูลที่ถูกบันทึกไว้
ครับผม
ภาพที่ชัดที่สุดก็คือไฟล์ในคอมพิวเตอร์นั่นแหละค่ะ ถึงเราจะปิดโปรแกรมไปแล้ว ไฟล์นั้นก็ยังอยู่ในฮาร์ดดิสก์ไม่ได้สลายไปไหน
อ๋อ
ซึ่งในหนังสือเล่มนี้ เขาแบ่งมิติของอดีตออกเป็น 3 รูปแบบที่ทำงานร่วมกันได้น่าทึ่งมากค่ะ
โอ้ มีการแบ่งเป็นมิติด้วยเหรอครับ มีอะไรบ้างครับ
มิติแรกเขาเรียกว่าอดีตแบบคงที่หรือ static past ค่ะ
Static Past
ใช่ค่ะ นี่คือข้อมูลดิบของเหตุการณ์เลย ยังไม่ผ่านการตีความใด ๆ ทั้งสิ้น ในหนังสือเปรียบเทียบว่ามันถูกเก็บไว้ในสิ่งที่ทางพุทธปรัชญาเรียกว่าอาลยวิญญาณ
อารยวิญญาณ
ค่ะ ซึ่งเปรียบเสมือนจิตเก็บเมล็ดพันธุ์ที่บันทึกทุกอย่างไว้ พูดง่ายๆก็คือฮาร์ดดิสก์ของจิตเราเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลย เหมือนไฟล์วิดีโอต้นฉบับที่ยังไม่ได้ตัดต่อ เป็นแค่ footage ดิบๆ ว่าเกิดอะไรขึ้นที่ไหน เมื่อไหร่ แล้วมิติที่2ล่ะครับ
มิติที่ 2 คืออดีตแบบไหลเวียนหรือ fluid past อันนี้แหละค่ะที่เริ่มจะใกล้ตัวเรามากขึ้น มันคือความทรงจำที่เรามีต่อเหตุการณ์นั้น
ซึ่งมันเปลี่ยนแปลงได้
ๆ ตลอดเวลาเลยค่ะ พอเรามีประสบการณ์ใหม่ๆ มุมมองกว้างขึ้น ความรู้สึกที่เรามีต่ออดีตก็เปลี่ยนไปได้ เหมือนไฟล์เอกสารที่เราเปิดขึ้นมาแก้แล้วแก้อีกได้เรื่อยๆ
จริงด้วยครับ เรื่องที่เคยทำให้เราเสียใจแทบตายตอนวัยรุ่นพอผ่านมา 10 ปีมองย้อนกลับไป อาจจะกลายเป็นเรื่องตลกไปเลยก็ได้
นั่นล่ะค่ะ คือการทำงานของ fluid past
และมิติสุดท้ายล่ะครับ
มิติสุดท้ายเรียกว่าอดีตแบบมีชีวิตหรือ living past ค่ะ นี่คือพลังงานจากอดีต หรือที่เราคุ้นๆกันในคำว่ากรรม ที่ยังส่งผลต่อปัจจุบันของเราอยู่ตลอด
อ๋อ ผู้เขียนเปรียบเทียบด้วยเห็นภาพมากว่า มันเหมือนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ยังทำงานอยู่เบื้องหลัง background process นะครับ
ที่คอยดึงทักษะของระบบหรือส่งผลต่อการตัดสินใจของเราโดยที่เราอาจไม่รู้ตัว
ใช่เลยครับ พอฟังแบบนี้แล้วมีหลักการหนึ่งที่ผมว่าต้องขีดเส้นใต้ตัวหนาๆไว้เลยนะครับ ในหนังสือย้ำสมการที่ทรงพลังมากว่า อดีตไม่เท่ากับสิ่งที่เกิดขึ้น
แต่อดีตเท่ากับความหมายที่เราให้กับการเกิดขึ้น
และไอ้เจ้าความหมายที่เราให้นี้แหละ ที่มันยังคงเป็น living past ส่งผลถึงเราได้ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ และนี่คือจุดเปลี่ยนเกมเลยนะ เพราะมันย้ายอำนาจจากเหตุการณ์ภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้
กลับมาสู่โลกภายในของเราที่เราควบคุมได้100%
มันเปลี่ยนเราจากเหยื่อของโชคชะตาให้กลายเป็นผู้สร้างสรรค์เรื่องราวของตัวเอง
และเมื่อเราเข้าใจแล้วว่าอดีตไม่ใช่สิ่งที่ตายตัวคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะทำมันได้อย่างไร
ซึ่งในหนังสือก็ได้ให้ชุดเครื่องมือสำหรับการปรับแต่งอดีตมาด้วยค่ะ
มาเลยครับ ผมชอบการเปรียบเทียบกับเทคโนโลยีมาก เครื่องมือชิ้นแรกคือการให้อภัย เขาเปรียบว่ามันคือการลบแมลแวร์ออกจากความทรงจำแนวคิดนี้คมคายมากครับ
คมคายมากเลยนะคะ
ความเจ็บปวด ความโกรธแค้น มันเหมือนโปรแกรมไวรัสที่ฝังอยู่ในจิตใต้สำนึก คอยกัดกินพลังงานของเราไปเรื่อยๆ
ทิ้ง ปลดล็อกพลังงานที่เคยถูกแช่แข็งไว้
แล้วก็รีเซ็ตความสัมพันธ์ของเรากับเหตุการณ์นั้นๆ
ใช่ค่ะ ซึ่งในหนังสือก็ได้ให้กระบวนการปฏิบัติ 4 ขั้นตอนที่ทำตามได้จริงมาด้วย
ฟังดูเหมือนง่ายนะครับ แต่เอาเข้าจริงการเลือกที่จะให้อภัยนี่ พูดง่ายแต่ทำยากนะครับ โดยเฉพาะถ้าความเจ็บปวดมันรุนแรงมาก
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ หนังสืออธิบายว่ากุญแจสำคัญอยู่ในขั้นที่ 2 เข้าใจบริบทค่ะ
เข้าใจบริบท
ค่ะ ก่อนที่เราจะเลือกให้อภัยได้ เราต้องพยายามมองในมุมกว้างให้เห็นก่อนว่า เขาทำไปเพราะอะไร
ไม่ใช่เพื่อหาเหตุผลให้การกระทำของเขานะครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ แต่เพื่อแยกตัวเขาออกจากการกระทำอาจจะเพราะความไม่รู้ ความอ่อนแอหรือเพราะกรรมของเขาเอง ที่ผลักดันให้เขาทำแบบนั้น
พอเราเห็นภาพรวม เราก็จะเริ่มเข้าใจว่ามันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวของเราคนเดียว
ถูกต้องค่ะ แล้วนั่นทำให้การตัดสินใจในขั้นที่ 3 เลือกที่จะปล่อยวางมันง่ายขึ้นมาก และเมื่อทำได้แล้วขั้นที่ 4 คือส่งความปรารถนาดี
แม้จะฝืนใจแค่ไหน
ใช่ค่ะ แม้จะฝืนใจแต่การอวยพรให้เขาพบความสุข คือการตัดวงจรอย่างสมบูรณ์แบบที่สุด
ชัดเจนมากครับ เป็นการเปลี่ยนจากการเป็นส่วนหนึ่งของปัญหา มาเป็นผู้สังเกตการณ์ที่อยู่นอกวงจรนั้น แล้วเครื่องมือชิ้นต่อไปล่ะครับ
ชิ้นต่อไปคือการเข้าใจใหม่ค่ะ เปรียบเหมือนการอัปเดตซอฟต์แวร์การตีความของเราเอง
Interpretation Software
ค่ะ คือเราย้อนกลับไปเปลี่ยนเหตุการณ์ในอดีตไม่ได้ แต่เราเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อมันได้เสมอ เปลี่ยนบาดแผลให้กลายเป็นบทเรียน
แล้วเราจะอัปเดตซอฟต์แวร์นี้ได้ยังไงครับ
เทคนิคที่ทรงพลังมากที่หนังสือแนะนำคือ การเปลี่ยนคำถามค่ะ
เปลี่ยนคำถาม
ใช่ค่ะ คนส่วนใหญ่มักจะติดอยู่กับคำถามว่าทำไมเรื่องแบบนี้ต้องเกิดกับฉัน ซึ่งมันนำไปสู่ทางตันและบทบาทของเหยื่อ
จริงครับ
มีอะไรดีๆ ที่ซ่อนอยู่หรือเกิดขึ้นจากเรื่องนี้บ้าง
โอ้โห
ทันทีที่เปลี่ยนคำถามคำตอบ และพลังงานของเหตุการณ์นั้นจะเปลี่ยนไปเลยค่ะ มันเปลี่ยนจากจุดจบให้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่
มาถึงเครื่องมือชิ้นที่ 3 การยอมรับ ที่เปรียบเหมือนการผสานข้อมูลเข้ากับระบบ Data Integration ผมชอบคำอธิบายที่ว่าการยอมรับไม่ใช่การยอมแพ้
แต่คือการรวมประสบการณ์นั้นเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวชีวิตอย่างสง่างาม
ครับ
ใช่ค่ะ มันคือการเลิกต่อต้านความเป็นจริง เพราะยิ่งเราต่อต้าน เรายิ่งเสียพลังงานไปเปล่าๆ ในหนังสือให้ประโยควิเศษแห่งการยอมรับไว้ด้วย
ประโยควิเศษ
ค่ะ เช่น การพูดกับตัวเองเบาๆว่า นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น หรือนี่เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางของฉัน
อืม
การพูดแบบนี้ไม่ใช่การเห็นด้วยกับการกระทำนั้นนะคะ แต่เป็นการยอมรับว่ามันได้เกิดขึ้นแล้วพอเรายอมรับได้เราจะหยุดเสียพลังงานไปกับการปฏิเสธ และดึงพลังงานทั้งหมดกลับมาสร้างสรรค์ปัจจุบันและอนาคตแทน
และเครื่องมือชิ้นสุดท้ายที่ส่งพลังมาก ๆ การขอบคุณ เปรียบเหมือนการเปลี่ยนข้อมูลลบให้เป็นพลังงานบวก
เหมือนนักเล่นแร่แปรธาตุเลยนะคะ เปลี่ยนยาพิษให้เป็นยาบำรุง
ครับ แล้วเรื่องนี้มีคำอธิบายเชิงวิทยาศาสตร์ด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ น่าสนใจมาก เขาบอกว่าการฝึกขอบคุณจริง ๆ แล้ว มันเปลี่ยนเคมีในสมองเราได้เลยนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ มันสามารถเปลี่ยนคลื่นสมองของเราจากคลื่นเบต้าที่เกี่ยวกับความเครียด ไปสู่คลื่นอัลฟาที่สงบและผ่อนคลาย ทั้งยังช่วยปรับสมดุลฮอร์โมน ลดคอร์ติซอลซึ่งเป็นฮอร์โมนความเครียดได้ด้วย
เรียกว่าเปลี่ยนที่ระดับชีวภาพเลยทีเดียว
ใช่แล้วค่ะ
เพื่อให้เห็นภาพการทำงานของเครื่องมือทั้งหมดนี้ ในหนังสือมีกรณีศึกษาของคุณนัทด้วยใช่ไหมครับ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าเขา rewrite อดีตของตัวเองได้อย่างไร
ได้เลยค่ะ เรื่องของคุณนัทนี่ชัดเจนมาก แต่ก่อนเนี่ย living past ของเขาคือความรู้สึกไร้ค่าจากการถูกพ่อแม่ทอดทิ้ง
อืม ครับ
เขาทั้งโกรธทั้งน้อยใจ และความรู้สึกนี้ก็ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ทุกอย่างในชีวิตปัจจุบันของเขาเลย
แล้วเขาเริ่มจากอะไรก่อนครับ
เขาเริ่มจากการเข้าใจใหม่ก่อนเลยค่ะ เขาพยายามมองว่าพ่อแม่เองก็คงมีกรรม มีปัญหาชีวิตของตัวเองที่หนักหนา การกระทำของพวกเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจทำร้ายเขาโดยตรง
แต่มันสะท้อนความทุกข์ของพวกเขามากกว่า
ถูกต้องค่ะ พอคิดแบบนี้ได้ความโกรธก็เริ่มลดลง จากนั้นเขาเริ่มฝึก การขอบคุณบทเรียนที่ยากลำบากนั้น เพราะมันทำให้เขาเป็นคนที่แข็งแกร่งและพึ่งพาตนเองได้
และสุดท้ายเขาก็สามารถใช้เครื่องมือที่ยากที่สุด คือการให้อภัย
ใช่ค่ะ เขาสามารถให้อภัยพ่อแม่ได้จริงๆ
และผลลัพธ์เป็นอย่างไรครับ
สิ่งที่น่าทึ่งคือ อดีตที่เคยขมขื่นไม่ได้หายไปไหนนะคะ เหตุการณ์ยังคงเดิม แต่มันถูกเปลี่ยนความหมายไปโดยสิ้นเชิง
ไม่ได้เป็นมัลแวร์ที่คอยกัดกินเขาอีกต่อไป
แต่กลายเป็นแหล่งพลังบวก เป็นเรื่องราวที่สร้างความเข้มแข็งและทำให้เขาเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น นี่คือการ rewrite อดีตของจริงเลยค่ะ
เรื่องของคุณนัทเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ทรงพลังมากนะครับ แต่มันทำให้ผมสงสัยขึ้นมาว่า ก่อนที่เราจะมีคำว่าซอฟต์แวร์หรือมัลแวร์ คนสมัยก่อนเขามีวิธีจัดการกับ living past หรือกรรมของตัวเองกันยังไง
ซึ่งในหนังสือก็ชี้ไปที่เรื่องที่น่าทึ่งมากนั่นคือภูมิปัญญาโบราณค่ะ
ครับ
และนี่เป็นบทที่ดิฉันคิดว่าล้ำมาก เขาเสนอให้เรามองว่าภูมิปัญญาโบราณ พิธีกรรมต่างๆ อาจไม่ใช่เรื่องงมงาย
แต่เป็น
แต่เป็นเทคโนโลยีทางจิตวิญญาณ spiritual technology ที่ผ่านการทดสอบและปรับปรุงมานับพันปี เพื่อแฮกความเป็นจริง
โอ้โห เทคโนโลยีทางจิตวิญญาณนี่เป็นการตีความที่แหวกแนวมากเลยนะครับ การมองว่าเครื่องรางของขลังหรือพิธีกรรม คือเทคโนโลยีชนิดหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ในหนังสือเขาให้เหตุผลสนับสนุนแนวคิดนี้ยังไงครับ
เขาชี้ให้เห็นกลไกพื้นฐานที่ซ่อนอยู่ในศาสตร์ต่างๆ ซึ่งมันคล้ายคลึงกันอย่างน่าประหลาดค่ะ คือเริ่มจากการสร้างโฟกัสของจิต
ครับ
จากนั้นคือการปรับความถี่ของจิตใจให้ตรงกับเป้าหมาย แล้วจึงเกิดการเชื่อมต่อกับเครือข่ายพลังงานที่ใหญ่กว่า เพื่อรับส่งข้อมูล และสุดท้ายคือเกิดการเปลี่ยนแปลงในความเป็นจริง
ฟังดูเหมือนหลักการทำงานของวิทยุหรืออินเทอร์เน็ตเลยนะครับ งั้นเรามาลองดูตัวอย่างกันดีกว่า เริ่มจากพุทธศาสนาก่อนเลยครับ
ในทางพุทธ การสวดมนต์เปรียบเหมือนการส่งคลื่นสั่นสะเทือน เพื่อปรับจูนตัวเองให้เข้ากับเครือข่ายแห่งธรรม
แล้วการทำสมาธิล่ะครับ
การทำสมาธิโดยเฉพาะสมาธิในระดับลึก ก็เหมือนการเข้าสู่โหมดผู้ดูแลระบบ หรือ admin mode อะค่ะ
Admin Mode
ค่ะ ที่ทำให้จิตของเรานิ่งพอที่จะเข้าถึงและทำความเข้าใจข้อมูลกรรมเก่าที่ถูกบันทึกไว้ในอารยวิญญาณได้โดยตรง
เข้าใจเลยครับ ไม่ใช่แค่เพื่อความสงบ แต่เหมือนการเข้าไป defrag hard disk ของจิตตัวเอง แล้วศาสนาอื่นล่ะครับ อย่างศาสนาคริสต์
สำหรับศาสนาคริสต์การภาวนาเปรียบได้กับการสร้างการเชื่อมต่อที่ปลอดภัย หรือ secure connection กับเครือข่ายแห่งพระคุณ
ครับ ในหนังสือเขาอธิบายกลไกเบื้องหลังเรื่องนี้ไว้อย่างไรบ้างครับ
เขาอธิบายในเชิงสัญลักษณ์ค่ะว่า มันคือกระบวนการนำเข้าข้อมูล คุณสมบัติอันศักดิ์สิทธิ์เข้ามาในระบบของเราโดยตรง ผ่านสัญลักษณ์ที่เป็นรูปธรรม
ก็คือขนมปังและไวน์
ใช่ค่ะ เมื่อเราเข้าร่วมพิธีด้วยความเชื่อและความตั้งใจ ก็เปรียบเหมือนการกดยอมรับการติดตั้งโปรแกรมใหม่เข้ามาในจิตวิญญาณของเรานั่นเอง
น่าสนใจมากครับ แล้วทางฮินดูล่ะครับ ที่มีพิธีกรรมหลากหลายมาก
ศาสนาฮินดูจะโดดเด่นเรื่องเสียงและไฟค่ะ การสวดมนตราเปรียบเหมือนการใช้ภาษาระดับโค้ดของจักรวาล
Universal Source Code
ค่ะ คือเชื่อว่าเสียงบางเสียงมีความถี่ที่สามารถสั่งการเป็นจริงในระดับพลังงานพื้นฐานได้ ส่วนพิธียันหรือการบูชาไฟ ก็เหมือนการส่งแพ็กเกจพลังงานผ่านธาตุไฟ
เอาพิธีกรรมมาเทียบกับโค้ดคอมพิวเตอร์ ในหนังสือเขาพยายามจะเชื่อมสองโลกนี้เข้าด้วยกันยังไงครับ
เขาเสนอว่าเป็นทั้งสองอย่างค่ะ คือในระดับหนึ่งมันคือภาพเปรียบเทียบที่ทรงพลังเพื่อให้เราเข้าใจกลไก
ครับ
แต่ในอีกระดับหนึ่งเขาก็ตั้งคำถามปลายเปิดไว้ว่า หรือจริง ๆ แล้วพลังงานและความตั้งใจอาจจะมีคุณสมบัติคล้ายข้อมูลมากกว่าที่เราคิด ซึ่งเรื่องนี้ก็ไปสอดคล้องกับแนวคิดในฟิสิกส์ควอนตัมบางส่วนด้วย
แล้วเขาก็ผลักแนวคิดนี้ไปให้สุดทาง โดยพูดถึงไสยศาสตร์ด้วย
ใช่ค่ะ
<laughs> มาถึงเรื่องนี้จนได้นะครับ แล้วในมุมมองแบบเทคโนโลยีนี้ไสยศาสตร์ทำงานอย่างไรครับ
ถ้าเรามองโดยตัดเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลออกไป แล้วดูที่กลไกตามที่หนังสืออธิบายนะคะ การร่ายมนต์ก็คือการป้อนคำสั่งระดับลึกหรือ low level command เข้าสู่ระบบของความเป็นจริง
ผ่านการสั่นสะเทือนของเสียงที่เฉพาะเจาะจง
และสภาวะจิตที่แน่วแน่ค่ะ ส่วนพวกเครื่องรางของขลังก็เปรียบเหมือน energetic storage hardware
Energetic Storage Hardware
ค่ะ ทำหน้าที่เหมือน power bank หรือ external hard drive ที่คอยดูดซับ จัดเก็บและปล่อยพลังงานที่เราได้ตั้งโปรแกรมเอาไว้
ทั้งหมดนี้พอถูกอธิบายด้วยการเปรียบเทียบแบบนี้ มันทำให้เห็นภาพกลไกบางอย่างที่สอดคล้องกันนะครับ คือการพยายามเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์กับระบบที่ใหญ่กว่าตัวเรา
เพื่อเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง
เอาล่ะครับ หลังจากที่เราเข้าใจทฤษฎีและเครื่องมือต่างๆ แล้ว ทีนี้ก็มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุด นั่นคือการนำไปสู่การปฏิบัติจริง
ใช่ค่ะ เพราะความเข้าใจอย่างเดียวคงไม่พอที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้
ครับ
บทสุดท้ายของเนื้อหาที่เราจะคุยกันนี้ จะเน้นเรื่องการประยุกต์ใช้หลักการสากลแห่งการเปลี่ยนแปลงภายใน ซึ่งในหนังสือได้ยกตัวอย่างที่ชัดเจนของพุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนินที่เผยแพร่ผ่านสมาคมสร้างคุณค่าค่ะ
น่าสนใจครับที่แหล่งข้อมูลเจาะจงมาที่แนวทางนี้โดยเฉพาะ มีเหตุผลไหมครับว่าทำไมถึงถูกยกมาเป็นตัวอย่าง
ผู้เขียนให้เหตุผลว่า เพราะเป็นแนวทางที่เน้นการปฏิบัติที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังทำได้ในชีวิตประจำวัน และมีเป้าหมายเพื่อการปฏิวัติชีวิตของตัวเองในปัจจุบันชาติ
ไม่ต้องรอชาติหน้า
ใช่ค่ะ และมีองค์ประกอบ 3 อย่างที่ครบถ้วนสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน
องค์ประกอบ 3 อย่างนั้นมีอะไรบ้างครับ
อย่างแรกคือการฝึกจิตแบบองค์รวมค่ะ ซึ่งก็คือการสร้างความสม่ำเสมอในการปฏิบัติ เพื่อปรับคลื่นจิตใจของเราให้สงบมีพลัง
อย่างที่ 2 คือ การศึกษาหลักการพัฒนาชีวิต
ถูกต้องค่ะ การอ่านและทำความเข้าใจหลักการเหล่านี้เปรียบเหมือนการอัปเดตซอฟต์แวร์ความคิดของเราอยู่เสมอ
และสุดท้ายคือ การมีส่วนร่วมในชุมชน
ใช่ค่ะ การได้ฟังประสบการณ์ของคนอื่น แบ่งปันเรื่องราวของตัวเอง มันเหมือนการสร้างเครือข่ายสนับสนุนที่ทำให้กระบวนการเปลี่ยนแปลงของเราชัดเจนและมีพลังมากขึ้น
เพื่อเห็นภาพการปฏิบัติที่จับต้องได้ แหล่งข้อมูลได้เสนอแบบฝึกหัดบูรณาการ 21 วันด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นโปรแกรมที่ออกแบบมาให้ทำได้จริงในชีวิตที่วุ่นวาย ใช้เวลาแค่ประมาณ 15 นาทีต่อวันเท่านั้นเอง อ่านสร้างขึ้นมา จากนั้นอีกประมาณ 3 นาที ให้ตั้งความปรารถนาดีต่อผู้อื่น และแสดงความขอบคุณต่อสิ่งต่างๆ ในชีวิตค่ะ
แค่ 15 นาทีต่อวัน แต่ทำต่อเนื่อง 21 วัน ผลลัพธ์ที่คาดหวังคืออะไรครับ
แหล่งข้อมูลระบุว่าผู้ปฏิบัติจะเริ่มรู้สึกเป็นอิสระจากอดีตมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะ ความรู้สึกผิดหรือเสียใจที่เคยเป็นเหมือนโซ่ตรวน จะค่อยๆคคลายออก
จะมีพลังและความหวังในการใช้ชีวิตมากขึ้น
และที่สำคัญคือจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เป็นรูปธรรมเกิดขึ้นในชีวิตจริง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆ หรือเรื่องใหญ่ ๆ ก็ตามค่ะ
พอฟังมาทั้งหมดนี้ การเดินทางของเราเริ่มต้นจากการมองเวลาแบบเส้นตรง ที่เราเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เลย
ไปสู่การมองเวลาเป็นเครือข่ายข้อมูลที่ยืดหยุ่น และเต็มไปด้วยความเป็นไปได้
พลังที่แท้จริง จึงไม่ได้อยู่ที่การลบอดีตทิ้งไป
แต่อยู่ที่การเปลี่ยนความหมาย และเปลี่ยนทิศทางพลังงานของมันในปัจจุบันขณะนี้ต่างหากค่ะ
ประสบการณ์ไม่ใช่โซ่ตรวน แต่คือวัตถุดิบ
และเราไม่ใช่นักโทษของอดีต แต่เราคือสถาปนิกของอนาคต ที่สามารถออกแบบและสร้างชีวิตใหม่ได้จากจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้เดี๋ยวนี้เลย
สุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยประโยคที่กระตุ้นความคิดจากหนังสือเล่มนี้ เพื่อให้ได้นำกลับไปครุ่นคิดต่อยอดกันนะครับ
ประโยคนั้นคือ สิ่งที่คนยุคก่อนเรียกว่าพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ อาจคือการเขียนโปรแกรมความเป็นจริง ด้วยภาษาที่เรายังไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้